ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ค่ะแม่หมอจะใช้หินที่เป็นอักษรรูนนะคะ ทุกคนในการทำนายดวงให้กับพวกคุณกันที่มาเจอ คลิปนี้นะคะ ทุกคน เราจะมาดูตัวเลขกันก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นเดี๋ยวแม่หมอขออ่านก่อนนะ จะได้ชัวร์นะคะ ทุกคน อันนี้เป็น โชคลาภค่ะทุกคนในเรื่องของเป็นตัวเฟฮูกับหัวนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย เป็นเฟฮูกับหัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินนะคะ บางคนอาจจะมีการลงทุนในช่วงนี้นะคะทำธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจเล็กๆ ลงทุนกับการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะมีการซื้อของเข้าร้านที่แบบ จำนวนมากมายเลยนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการใช้เงิน จะมีการเสียเงินเพื่อทำอะไรบางอย่างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่หมอให้อีก2อันนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นคำว่า อีวาสค่ะทุกคน แต่อันนี้เป็นอีวาสกับหัวอีกแล้วนะคะ บางคนช่วงนี้คุณจะต้องมีการปลุกพลังในตัวเองเนาะ ปลุกความกล้าความเป็นผู้นำในตัวเองขึ้นมานะคะ ใครที่ยังมีความกลัวอยู่ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าที่จะขาดความมั่นใจในการเป็นผู้นำหรือว่าในการที่คุณจะ นำทีมของคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ ให้คุณดึงความมั่นใจของตัวเองขึ้นมานะคะ คุณสามารถคุณทำได้ คุณต้องมีความกล้ามากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน อันสุดท้ายนะคะ อันนี้อยากได้แบบหัวตรงจังเลย อันนี้ได้แล้วหัวตรงนะคะ อันนี้เป็นคำเหมือนจะเป็นคำว่า อีซ่านะคะ หรือว่าไอซ์นั่นเองนะคะ ทุกคนในเรื่องของ หมอแม่หมอแม่ใจว่าแม่หมออ่านเสียงถูกไหมนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้มันจะมีความหยุดนิ่งนะคะ มีความหยุดนิ่งในสถานการณ์อะไรบางอย่าง อาจจะมีการรอคอย มีการ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากทำอะไรในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะยาก นะคะ คุณจะต้องมีความมีสมาธิมากๆ มีการเอาใจใส่มากๆนะคะ มันจะมีการหยุดนิ่งของอะไรบางอย่าง ซึ่งมันจะเป็นการ ความท้าทายหนึ่งอีกในรูปแบบหนึ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ